สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมวัดของท่าน พระอาจารย์ววชิระเมธีนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมตั้งแต่ แยกแม่กรไปนะครับ ถ้าใครไม่เคยไปนะครับ ถ้ามาจากพะเยาก็เลี้ยวขวานะครับ ถ้าจากเชียงรายก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทางอำเภอเทิงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปนะครับผมตามผมมาเลยครับ ระยะทางก็ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ถึงวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็จะข้ามสี่แยกนะครับ สะพานต่างระดับนะครับ สี่แยกนี้ก็คือ ถ้าไปเลี้ยวซ้ายก็ไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไป พะเยาได้ครับ เพราะว่าเป็น ถนนเลี่ยงเมืองเชียงรายนะครับ นี่ครับ คือมันถนนตัดใหม่นะครับ ก็เราก็ตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านสามแยกที่จะไป สนามกอล์ฟสันติบุรีนะครับ เป็นเป็นสามแยกนะต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าถนนกำลังสร้างใหม่แคบหน่อยนะครับ ก็วิ่งมาเรื่อยๆครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆ จนถึง ตลาดห้วยสักนะครับ ตลาดตำบลห้วยสัก สี่แยกห้วยสัก นะครับ เมื่อถึงตลาดห้วยสักและสี่แยกห้วยสักเราก็ตรงไปครับ ตรงไปประมาณสัก อีกประมาณสัก ไม่เกินห้าร้อยเมตรนะครับ อีกประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ เราเราก็ตรงไปก็มีทางเลี้ยวขวาไปนะครับ เลี้ยวขวาขึ้นไป ไร่เชิญตะวันของพระท่านอาจารย์วอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วครับ ทางเลี้ยวนะครับ ทางเลี้ยวขวานะครับ ดูมันจะมีป้ายอยู่ตรงหน้านะครับ ป้ายเชิญตะวันอยู่ตรงหน้านะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับผม พอเลยสะพานมาก็จะมีทางเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ ที่ มีป้ายสีเขียวๆอ่านั่นนะครับ ตรงป้ายสีเขียวจะไม่ค่อยจะเห็นนะครับ เพราะว่าแสงมัน สะท้อนนะครับ แล้วก็เลี้ยวมาแล้วก็ตรงไปอีกประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ไปเรื่อยๆถนนดีครับ เป็นถนนลาดยาง นะครับ จะมีคดเคี้ยวนิดนึงก็ระมัดระวังก็ไม่เป็นไรครับ ขึ้นดอยนิดเดียวนะครับ ขับมาเรื่อยๆจนมาถึง รูปปั้นนะครับ รูปปั้นของเนนนะครับนั่นนะอยู่นะ รูปปั้นชี้ไปทาง ไปทางไปทางขวานะครับ เหลือประมาณสักแค่ หนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงแล้วนะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆครับเลี้ยวขวาขับมาเรื่อยๆนะวันนี้รถไม่ค่อยมีครับ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมี น่าจะเป็นเพราะพิษโควิดนะครับ นะครับ ข้างหน้าครับ ทางเข้าวัดนะครับ เป็นประตู ใหญ่ๆทำด้วยไม้ครับ ไม้ โทนสี ดำๆหน่อยนะครับ ก็ตรงเข้าไปเลยครับ นักท่องเที่ยวเบาบางครับช่วงนี้ นะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปเดิน ดูบริเวณนะครับ รอบๆวัดนะครับว่า สวยงามขนาดไหนนะครับ ทางเดินก็จะเป็น อุโมงค์นะครับ อุโมงค์ทำด้วย ประดับด้วยดอกไม้สีม่วงนะครับ สวยงามมากครับ ร่มรื่น นะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ นักท่องเที่ยวเบาบางอยู่นะครับเพราะว่าเขากลัวโควิดนะครับ ตลอดทางก็จะมี รูปของดารานะครับหลายคนนะครับ ตั้งให้เราชม นะครับ ก็กำลังก่อสร้างนะครับผมได้ยินเสียง ก่อสร้างอยู่ข้างๆนะ ท่านใดที่ผ่านมานะครับก็แวะชมได้นะครับ เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับ มีหลายโซนนะครับ อากาศดีครับ เงียบสงบ นะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะ มา ทำให้จิตใจสงบนะครับ ก็ ก็ผมก็อยากจะให้ท่านมาดูเองก็แล้วกันนะครับ ว่า อาจจะบางมุมอาจจะไม่ได้ถ่าย ก็เลย อาจจะมองไม่ทั่วถึง ตรงนี้ก็คือลานจอดรถนะครับ วันนี้ก็อาจจะโล่งเพราะว่าเนื่องจากว่า เนื่องจากก็รู้ๆกันว่าเป็นพิษโควิดนะครับ ส่วน อาคารก็จะเป็น สถาปัตย์แบบ ล้านนานะครับ ล้านนาประดับด้วยตุงนะครับ ตุงหรือธงนั่นแหละครับ ก็สวยงามมากๆครับ เป็น เป็นอะไรที่แบบ แบบแบบแบบล้านนาครับ อธิบายไม่ถูกนะครับ <laughs> แล้วก็มีหลายที่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมเดินไม่ไหว ผมจะ เสนอท่านผู้ชมก็เป็นบางส่วนนี่ครับ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือยี่สิบก็อยากให้ผู้ชมมาดูเองก็แล้วกันนะครับ ถ้าผ่านมานะครับ <coughs> ก็ เป็นวัดที่ สวยงาม สวยจริงๆนะครับ ส่วน มีหลายที่ครับ อืม ก็เนี่ย ตรงนี้ก็คือ กำลังปั้นนะ เป็นรูปปั้นของ ของเนนนะครับ ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ทาสีนะครับ แล้วก็มีการประดับ โคมไฟนะครับ เตรียม น่าจะเตรียมงานอะไรสักอย่างนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เชิญนะครับ ไม่ไกลครับ ไม่ไกลครับ ไม่ไกลจากเชียงราย ไม่จากสนามบินมาก็แค่ เอ่อ ไม่ ไม่ถึง สามสิบ กิโลนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย มีความสุขนะครับ ในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ส่วนถ้าใครชอบก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ